สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูวิถีชีวิตของคนน้ำพี้กันอีกส่วนหนึ่งนะครับ
นักดิจัง
ฮะ
นักดิจัง
นี่ครับ โอ้ นี่ครับเป็นเพื่อน มันคือแร่เหล็กน้ำพี้นะครับโอ้โหยกไม่ไหวเลยครับแค่นี้โอ้โห
นะ
ยกไม่ไหวเลยเนาะ
ขนาดปูนขี้ดินนะเนี่ย ขี้ดินเนี่ยมันจะได้หอนออกนะ นะ
นี่ครับ วิธีหาเงิน ของคนบ้านเฮาอีก อย่างหนึ่งบ่นี่
เกาเขานี่ดิซ่ามีอันนี้ยังป่าบ่มี
นี่ครับ
หมู่เขาก็สิมีกันนะบ่
วิธีการ ดูวิธีการพี่น้อง ภาษาบ้านๆเลยเด้อ นี่ครับ นี่ ต่อหนึ่งครั้ง ครับ นี่ครับ ใช้แม่เหล็กครับแม่เหล็ก ไล่ดูดแร่เหล็กนะครับ แร่เหล็กที่มันอยู่ในดินเนาะ นี่คือแร่เหล็กน้ำพี้นะครับของแท้ ไม่มีของเทียมครับและมีหนึ่งเดียวในโลกครับ นี่แหละสับในดินจิตในน้ำแท้ๆเลยเนี่ยบอ แค่คุยไปขี้ดินก็เจอแล้ว อันนั้นคือแม่เหล็กนะครับเนี่ย แม่เหล็ก นี่ครับแม่เหล็ก วันหนึ่งเล่นได้กี่โลเนี่ยวันเนี้ยเอ็นทุกวันนะ
แล้วแต่มีก็มีได้หลายบ่มีก็บ่ได้
ประมาณกิโล50 โลได้
คนหนึ่งบางทีบ่ได้ดอก50อ่ะ ถ้ามีนักๆให้ได้
อ๋อ 50 โล
ถ้ามีนักๆอ่ะสองคนก็ได้100
100 โลโลละ10 บาทวะ
โอ้ 6 บาทแล้ว
ถึงก็ อ้าวเดี๋ยวนี้6 บาทละ
10 บาทถ้ามันบ่อเล็ก
6 อ๋อครับ
แต่บนบ่อที่แท้พุ่น บนบ่อ10 บาท
แต่ข้างนอกนี่6 บาท
ขายกันมาสันดู
6 บาทเขาละ6 บาทก็ยังดีแล้ว
ดูเพื่อ
ลงแต่แห้งดอกปะ
จะได้มันมาก็เย็นกันแล้วเฮา
แม่นละ50 โล6 5 30ครึ่งวันก็แล้วละมั้ง50 โลบ่ฮ้อนๆนี่ก็ได้แล้วมันก็
ได้ดัก
นี่มันก็ยกบ่ค่อยขึ้นแล้วนะนี่นะ
โอ้ยไปล่างแล้วเท่าใดแล้ว
โอ้โห ล่างดินออกอีกอะบ่
16 คู่น้อยๆนะ16 คู่น้อยๆได้100อ่ะ8 คู่มันยังจะได้ 50
50
แปดคู่ที่หอนเอาดินออกแล้วนะ หอนดินยังไม่ได้หอน
อ๋อเขาก็ต้องห่อนเอาดินออกอีก
ไม่ได้หอนเอาดินออกนี่
เหลืออันตะแหล่
หอนนี่จะแหละ
อืม อืมอืม
หอนเอาดินออกแล้วแล้วก็ไปล่าง
อืม
อีเหอะดีกระเป๋าเกียงลิบนะ
เป่าเกียงฤทธิ์
เอาพัดลมเป่า ล่างแห้งเข้ามา
อืม
พัดลมเป่าเอาขี้เหอะออกเกียงลิบ
มันผสมอยู่ในดินเนี่ยพี่น้อง แร่เนาะมันเป็นแร่ แร่เหล็กน้ำพีมันจะมีเหล็กอยู่ข้างในนี่ครับเนี่ย นี่มีเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าเขาอย่าไปถลุงทำดาบทำ ไปหล่อเป็นพระเป็นอะไรเนาะ
บอกค่ะอันนี้
นี่ครับพี่น้องก็อยู่ข้างๆบ้านผมนะครับบ้านผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับนั่น บ้านผมก็อยู่นี่แหละ แถบนี้ก็จะมีแร่เหล็กน้ำพีเยอะนะครับ ผสมอยู่ในดินนี่แหละ แต่ไม่รู้อยู่ไหนต้องใช้แม่เหล็กดูดดูครับนี่ เหล็กกวาดดูครับถ้าเป็นเหล็กก็จะติดขึ้นมาเนาะ นี่หลังจากปลูกมันไปแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ปลูกมันแล้วครับแม่เราถ้าเคียงปั่นอีกสักทีเนาะ
เขาจะปั่นปลูกมันเข้าไป
อืม
ปลูกมันเข้าไปแล้วปลูกหงอนนะหงอนนะ
อืมอืมอืม
ปลูกมันใหม่แล้ว
นี่ครับพี่น้อง ดู มันก็อยู่ผสมอยู่ในกระหินนี่แหละ เนาะ หินกับเหล็กก็ผสมกันอยู่ครับแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ว่าเราต้องใช้แม่เหล็กดูดดูครับ
มันบ่เหม็นมันก็บ่ติดหรอก
อืม
แต่มันบ่เหม็นแหล่มันก็บ่ติดมา
อืมอืม
มันเหม็นแหล่มันก็ติดมา
ดูครับพี่น้องนู่นเขาก็ทำ นู่นก็ดูดอยู่นู่นอีกคนหนึ่งครับนู่น แล้วก็นู่นก็ดูดอยู่นู่นอีกหลายคน นู่น แล้วก็ดูดแร่อยู่ ผมจะพาไปดูครับน้องมาดู มาดูมาดู ดูเขาดูดแร่โอ้โหนี่ได้ลมอย่างดีเลยเนี่ย อันนี้แม่ผู้ใหญ่ <laughs> ดูได้หลายอย่างวะเนี่ย
นี่ได้นี่ได้
ดูวิธีการ นี่แหละครับซับในดินสินในน้ำ
แม่นละแท้ละแม่นสัตว์เป็นดิน บ่ เหมาะจังเนี่ย
นี่เมล็ดผมก็มี
เหมาะจังเนี่ยเตอะตังเตอะตื้อดอก
ก็ยังบ่ได้ลงมือสักที <laughs> ครับ
หมูเก้าในที่ทราบมันมีแลนนะ
อืมบ่
โอ้ตายมันไม่เลย
อืม
หากินไปแล้ว
แลนนะหมูเก้าเนี่ย
แท้
ทำมาหากินกันนะ
เออแท้
เนาะนะไพ่
คนละถอนหอมกันพูดแล้ว เสียงกระยายา
กูไปแล้วหอมกินแล้วตายจะตาย
เออ
แพ้ยาวหอม
อืม
ตายจะขัดกูไปแล้วกูไปแล้วเขาไปแล้วแก
อืม
รอตายใจจะขัดน้อยเดียวแล้ว
เออ
เนี่ยไปไม่รู้
อืมนี่ไปล้มกันนะบ่
เออ
แท้ยา
ยาเสียงอย่างนะ
อืม
โอ้โหตายคือ
บางคน
คนเดียว
ก็ตายกันไปก็หลายคนแล้วดู
เราคนเดียวเราตายเขานี่ได้นี่นะคนเดียว
อื ม
โอ้โห
หอมนี่
หมดเลยหมด
อืม แม่นละ
แกเสียแกพามอย่าง
ยังไม่ได้ไถอะบ่
เออ มันแข็งนะพุ่นน่ะ มันบ่ยุ่ยอะยายสั้นอยู่พุ่นน่ะ
บอกกันอยู่พูดเลยบอกมาเพ่
จักก็เหรอ ครับ
ไม้ไก่แล้วไม้โคตรครบเหมือนจะซ่าน มาดูตะวันเนี่ยก็หมอวานเนี่ยก็ หาเก็บมันเนาะ
อืม อืม <laughs> เขาบ่ฮู้ว่าบ่ เขาบ่ฮู้ว่าบ้านเฮามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ดูนี่ครับ
ขายไม้ได้ดู
ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตอีกชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของ หมู่เก้าตำบลน้ำพี้ของเรานะครับในการ ขุดหาแร่นะครับใช้แม่เหล็กดูดแร่นะครับ ดูดแร่เอาไปทำพระนะครับทำพระแล้วก็ตีดาบน้ำพี้นะครับแร่เหล็กน้ำพี้นี่ ใช้อยู่ สองสามอย่างนะครับ เป็นมวลสารต่างๆได้นะครับ มีความเชื่อกันนะครับว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปทำดาบทำอะไรเนาะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงที่นี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับ เราดูจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ